สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ครับวันนี้พาเพื่อนคนรักไม้มาดูการขึ้นตู้ครับ ไปส่งให้กับลูกค้าที่ วัดเขาสว่างธรรมครับอำเภอขานุวรลักษ์ จังหวัดกำแพงเพชรครับ บ้านของคุณเปิ้ลปริชาตินะครับ ขึ้นตู้ด้วยกันทั้งหมดก็ประมาณเก้าชิ้นครับ มีตู้ใส่เสื้อผ้านะครับแล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งครับมีตู้ เขาเรียกตู้เวิร์กพอยต์ครับวางทีวีครับแล้วก็จะมีตู้ข้างเตียงครับมีโต๊ะรับแขก แล้วก็มีตะกร้าใบใหญ่อีกสามใบครับ เนี่ยครับกำลังขึ้นครับการขึ้นก็ต้องค่อยๆขึ้นนะครับต้องมีกระดาษรองครับการกระทบ เพื่อไม่ให้เป็นรอยขีดข่วนหรือรอยกระแทกครับเราต้องมีกระดาษซับอยู่ตลอดเวลาครับ นี่ครับ ขึ้นก็ต้องขึ้นกันให้เป็นด้วยนะครับไม่ใช่ขึ้นกันโดดดายไม่ได้นะครับของเสียหายหมดครับต้องมืออาชีพจริงๆครับวางก็ต้องอยู่กับที่นะครับเวลาเราวางปุ๊บนะครับ เราก็ต้องมีกระดาษรองครับผ้ารองครับ เพื่อไม่ให้ตู้เกิดความเสียหายเป็นรอยครับ นี่ครับขึ้นแบบใจเย็นๆครับ การขึ้นก็จะช้ากว่าตอนลงครับตอนลงยกลงอย่างเดียวเนาะมันจะไวกว่าครับ ขึ้น ตอนขึ้นก็ต้องค่อยๆคิด ค่อยๆอ่านว่าเอาอะไรขึ้นก่อนหลังอะไรทำนองนี้ครับ นี่ครับ จากผู้ประสบการณ์การขึ้นครับโดย ช่างทีบครับแล้วก็ ช่างโต๊ะนะครับแล้วก็ช่างพึงครับ เนี่ยครับทุกคนก็ล้วนจะทำตู้เป็นกันทั้งนั้นนะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ขึ้นตู้เสื้อผ้าไปแล้วครับแล้วก็ใช้เนี่ยครับใช้โต๊ะรับแขก ขนาดความกว้างหกสิบครับความยาวเก้าสิบเซนความสูงห้าสิบเซนสามตัวด้วยกันครับเป็นฐานล่างครับรองรับสบายสบายครับเนี่ยครับโต๊ะ รับแขก รับตู้ต้องหลายหลังด้านบนได้สบายครับคนอีกไม่เป็นไรครับน้ำหนัก เท่าไหร่ก็ไม่เกี่ยงครับเพราะว่าโครงสร้างแข็งแรงมั่นคงแข็งแรงครับโต๊ะรับแขกครับทำจากไม้สักทองทั้งหมดนะครับเพื่อนๆที่เห็นนะครับสวยงามครับนี่ครับมัดเสร็จแล้วครับ พร้อมที่จะเดินทางไปที่ วัดเขาสว่างธรรม อำเภอขานุวรลักษ์แล้วครับไปส่งลูกค้าครับที่จังหวัดกำแพงเพชรครับ เนี่ยครับ วิธีการขึ้นตู้ครับวันนี้ก็ได้ถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆได้ชมครับ เชื่อว่าหลายคนก็คงไม่ค่อยได้เห็นที่ไหนเนาะวิธีการขึ้นตู้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ